สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง NBLife Channel นะครับ วันนี้มารีวิว ตัว INTEX ห้าฟุตนะครับ เป็น เบาะ ไม่ใช่เบาะครับที่นอน ที่นอน พองลมนะครับ ห้าฟุต ตัวนี้เป็นมือสองนะครับ ยังไม่ใช่มือหนึ่งที่ผมซื้อมานะครับ อันนี้ผมใช้นานแล้วครับ นี่นะครับ ก็จะมีวาล์ว วาล์วเป็นระบบสองชั้นนะครับ สองชั้นแบบนี้เลย ชั้นแรกคือสูบลมเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ชั้นที่สองคือเวลาปล่อยลมนะครับ ดึง ดึงตัวนี้ออกก็คือจะ เรียกว่าลมจะออกหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นวาล์วล็อกสองชั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นริมเวลาเป่าลมเข้าลมออกครับ เห็นไหมครับ กล้องไม่ซูม นี่นะครับ กล้องไม่โฟกัส ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ จะมีเครื่องเป่ามาแล้วก็ มีหัวหลายแบบนะครับ ใส่ได้หลายแบบเลย นี่นะครับ ตัวนี้ครับ ปั๊มลมที่แถมมาจะเป็น สองร้อยยี่สิบโวลต์ครับ มันจะมีอีกแบบหนึ่งคือเราไปซื้อที่ เขาขายก็มีแยกเป็นแบบ จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้จะเป็นตัวเสียบเอานะครับ จะเสียบไฟบ้านก็ได้ หรือเป็น เสียบ สิบสอง โวลต์ใส่ power box อย่างนี้ก็ได้ครับ สำหรับไปกางเต็นท์นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไป ลองสูบลมกลางกันเลยครับ นี่นะครับ เรามาพร้อมกางกันแล้วนะครับ อันดับแรกคือเราก็ ตัวนี้นะครับ กางได้เลย กางตัวนี้ไปนะครับ กางเลย ก็จะประมาณนี้เลย จะ ใหญ่พอสมควรอยู่นะ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ กางออกมาก็จะประมาณนี้ สำหรับต่อไปก็ต่อปลั๊กไฟนะครับ ต่อปลั๊กไฟก่อน ต่อปลั๊กไฟ นี่นะครับ ต่อแบบนี้เลย แต่ถ้าเราไปชอบไปแคมป์แล้วก็ไม่มี power box ก็ หรือว่ามีแค่ power bank ก็ แนะนำเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะมีแบบ สิบสอง โวลต์อยู่นะครับ แต่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ เราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่มาอย่างนี้เลย เราก็จะเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เสียบเข้าไปเลย เดี๋ยวเราก็จะใส่ ใส่ล็อกให้มันแน่นๆก่อน นี่นะครับ เสียบเข้าไปเลย เสียบไปอย่างนี้ แล้วก็ เสียบไฟครับ เปิดสวิตช์ นี่นะครับ พอเราเสียบสวิตช์แล้วมันก็จะค่อยๆพองขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่รีให้ดูนะครับ ไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวให้ดูสักแป๊บ เดี๋ยวจะรีให้ดูเป็น สองสาม เท่าให้เร็วขึ้นนะครับ นี่นะครับ ดูไปเรื่อยๆเลย ใช้เวลาประมาณ น่าจะประมาณ ห้า นาทีนะครับ ไม่ถึง ห้า นาทีก็น่าจะจบ น่าจะแข็งพอสมควรแล้วครับ แต่ถ้าเป็นตัว สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์ที่ผมเคยทำคือ ถ้าไฟเรามันไม่ค่อยแรงก็จะใช้เวลานาน แล้วก็ เตียงมันจะไม่พองแบบ มันจะแข็งไม่พอครับ เวลาเรานอนมันก็จะแบบว่า เขาเรียกว่า มันจะ เวลาคนหนึ่งขยับแล้วคนหนึ่งก็จะขยับตามด้วยครับ มันจะมีปัญหาครับผม นี่นะครับ เราก็ดูไปไปเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้คือกำลังพองขึ้นมาเห็นไหมครับ ตอนนี้กำลังพองขึ้นมาเลยทุกฝั่ง จะรอนิดนึงนะมันก็จะแข็งทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ กำลังไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณนึงเลยครับ อันนี้ผมจะไม่ไม่รีก็ได้ครับ เอาให้เห็นแบบจ่าๆไปเลยว่าประมาณนี้ คือตอนนี้กำลังเด้งอยู่ เดี๋ยวก็หมดละ นะครับ นี่เลย ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลย นี่คือประมาณห้าฟุตนะครับ น่าจะห้าฟุตนะ ถ้าจะไม่ผิด นี่นะครับ คือเสร็จแล้วนะครับ พอดีเมื่อกี้กล้องตัดไปนิดนึงครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย ก็ ดูได้เลยครับ ประมาณที่นอนเลยครับ ก็จะได้พอดีพอดีนะครับ ความแข็งก็ไม่แข็งมากครับ ไม่ได้แข็งอะไรมากมาย แต่ข้อเสียหลักๆที่เจอก็คือมันจะเป็น เรียกว่า เวลานอนครับ มาดูนะครับ นี่นะครับ เวลาเรานั่งเห็นไหมครับ นี่นะครับ คือเวลาเรานั่งจริงๆแล้ว มันจะ เห็นไหมครับ จะโยก เวลาเราขยับนิดนึง นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะโยกด้วย แต่ถามว่าราคานี้โอเคไหม เจ็ดแปดร้อย ผมว่าโอเคครับ นอนสบายครับ นี่ครับ นอนแล้วแบบสบายสบายครับ โอเคเลยครับ คือสุดยอด ผมก็ว่าโอเคนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็มาดูกันต่อคือเวลาเราจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเอาลมออกนะครับเอาลมออก ลมออกคือเราก็ ตรงนี้นะครับนี่นะครับตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบ นี่นะครับเวลาเราจะเอาลมออกนะครับ ล็อกแรกคือเป็นล็อกธรรมดาคือ ก็ยังไม่มีลมออกมานะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้คือสูบลงเวลาสูบเข้าตรงนี้เลยแต่ถ้าเราเอาล็อกสองออกนะครับ ล็อกสองออกนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ แล้วที่นอนก็จะ ลมจะออกเร็วมากครับตัวนี้ นี่นะครับเห็นไหมครับ ที่นอนก็จะเริ่มอันนี้ลงไปนะครับ นี่เลย เห็นไหมครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง NBLife Channel ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม นี่นะครับตอนนี้กำลังปล่อยลมออกแล้วนะครับแล้วก็จะเก็บแล้วครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้เลย ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ยอด Subscribe และยอดคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ